สามโรคร้ายถามหาถ้าหลับไม่ลึก ถ้าคนเราหลับไม่ลึกพอ มีโรคหลายอย่างจะกำเริบ และบางโรคก่อให้เกิดโรคพิการได้ด้วย หนึ่ง โรคซึมเศร้า โรคนี้เจอบ่อยมาก เพียงแต่คนที่มีอาการไม่ค่อยแสดงตัว ไปตรวจและพบหมอนั่นเอง และถ้าเป็นเยอะๆร้ายแรงที่สุดก็คิดฆ่าตัวตายด้วย สอง ไมเกรน กำเริบบ่อยๆจากหลับไม่ลึก และหลายคนก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นไมเกรน นึกว่าเป็นโรคกรรม ร้ายแรงสุด เนื้อสมองตายจากหลอดเลือดอุดตัน สาม ความดันคุมไม่อยู่ เพราะว่าหลับไม่ดีหลับไม่ลึกแน่นอน และความดันเป็นต้นทางของความพิการหลายอย่าง เช่นโลหิตสมองตีบแตก กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน และแถมให้อีกข้อนึง โรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์นั่นเอง เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ ทั้งที่ยังไม่ป่วย หรือถ้าป่วยแล้ว อย่าเพิ่มความเสี่ยงให้เป็นมากขึ้น สร้างสุขภาพที่ดีด้วยการนอนหลับลึกกันนะคะ